สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูเป๋านะคะ ในวิชาภาษาไทยการอ่านคำที่ใช้รอหันนะคะ การอ่านคำที่ใช้รอหันนะคะ ข้อ 2 เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวสะกดให้ออกเสียงเป็นออ่างไม้หันอากาศ กับตัวสะกดนั้นๆ เช่น อัด อ่านว่า อัด วัก อ่านว่า วัก สับ อ่านว่า สับ นักเรียนลองมาดูใบงานนะคะ ใบงานเติมคำลงในช่องว่างนะคะคำชี้แจง เลือกคำที่กำหนดเติมลงในช่องว่างถูกต้องนะคะ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันนะคะคำที่ 1 กิจกรรม คำที่ 2 นิทรรศการ คำที่ 3 วรรค คำที่ 4 วิสัญชนี คำที่ 5 พรรษา คำที่ 6 ธรรมดา คำที่ 7 ทศวรรษ คำที่ 8 ธรรมชาติ คำที่ 9 พัก คำที่ 10 สวรรคต นักเรียนลองทำใบงาน เติมคำลงในช่องว่างนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เติมเฉพาะคำตอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ